อ่ะฮะอย่าเพิ่งไปครับผมอย่าเพิ่งไปไหนเลยอย่าเพิ่งรีบไปดูคลิปนะครับผมก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆมากมายในช่องเรานะครับผมและถ้ากดติดตามเรียบร้อยแล้วก็ไปดูคลิปได้เลย
ก็สวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมเรามาอยู่กันในเกม Demon Slayer หรือว่าเรียกกันง่ายๆคือ ดาบพิฆาตอสูรนั่นเองนะครับผม ซึ่งวันนี้นะครับผมเราก็จะพาทุกคนนะครับมาแปลสกิลตัวละครต่างๆในเกมนี้ละกันนะครับ เพราะเพื่อนๆก็รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าเกมนี้นะครับผมเป็นภาษาจีนเนาะคลิปวิดีโอวันนี้ก็ทำสำหรับคนที่ขี้เกียจอ่านหรือว่าบางคนแปลไม่ออกละกันนะผมผมก็เลยเลือกที่จะมาทำคลิปนี้นะผมในการแปลสกิลให้กับเพื่อนๆละกันนะครับและทำให้เพื่อนๆได้เห็นว่าสกิลตัวละครตัวนี้ทำอะไรได้บ้าง หรือว่าตัวละครตัวนู้นทำอะไรได้บ้างละกันนะครับผมซึ่งผมต้องขออนุญาตก่อนเลยละกันนะครับผมตัวละครในเกมนี้มีเยอะพอสมควรนะ ผมต้องขอแบ่งเป็น อี พี อี พี ไปละกันนะครับเพราะว่าผมรวมมาทีเดียวเนี่ยน่าจะนานพอสมควรนะผมคลิปน่าจะยาวไปนะครับผมก็เลยต้องกราบขอโทษแบ่งเป็นทีละ อี พี อี พี ไปละกันนะครับผมซึ่งคลิปวิดีโอนี้นี่ผมก็ขอประเดิมด้วยตัวละคร เอส อาร์ กันก่อนเลยละกันนะครับผมตัว เอส อาร์ ห้า ดาวเลยละกันนะฮะเพราะว่าตัวละครมันน้อยที่สุดละกันนะครับผมโอเคไหมเดี๋ยวเราก็จะทำตัวละคร เอส เอส อาร์ มาด้วยนะครับผมในคลิปวิดีโอต่อไปละกันนะผมเดี๋ยวรอติดตามกันได้เลยนะกันนะครับซึ่งตัวละครของระดับ เอส อาร์ นะครับผมจะมีสกิลอยู่ทั้งหมดสามสกิลนะทุกคนนะมันจะมีสกิลติดตัวผมสกิลปล่อย turn แรกอะไรพวกนี้แหละเดี๋ยวเราจะมาเริ่มพูดกันเลยละกันผมว่าสกิลแต่ละสกิลทำอะไรได้บ้างนะครับเริ่มที่ตัวละครตัวแรกกันก่อนเลยละกันนะผมใช้ชุดม่วงนะผมเกนยะนะครับไปดูซิว่าคืออะไรนะครับเริ่มที่สกิลที่หนึ่งนะครับผมเป็นสกิลนี้นะครับสกิลนี้นะครับผมจะปล่อยตั้งแต่ตอนเริ่มเกมเลยนะทุกคนนะแล้วจะมี cooldown ครับผมสี่ turn สร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมให้กับเป้าหมายนะครับผมสอง unit ที่ speed สูงที่สุดของเป้าหมายนะครับและจะมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะเพิ่มสถานะเผาไหม้เป็นเวลาสอง turn ให้กับเป้าหมายนะครับสถานะเผาไหม้จะทำให้เป้าหมายที่โดนนะครับผมสูญเสีย เอช พี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกๆ turn นั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าดีมากๆสกิลนี้นะทำให้ต่อสกิลของเป้าหมายได้ ต่อไปสกิลที่สองผมเป็นสกิลติดตัวของตัวละครของเกนยะนะครับผมก็คือเพิ่มพลังโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่ม เอช พี ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อไปสกิลนี้นะครับผมจะใช้งานตอนที่เข้าสู่ turn ที่สองของเรานะครับผมรอบที่สองนะครับจะมี cooldown ทั้งหมดสี่ turn สร้างความเสียหายให้กับศัตรูนะครับผมเป็นแนวหน้านะครับผมและแถวกลาง หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ เป้าหมายที่อยู่ในสถานะเผาไหม้นะครับผมจะทำให้อัตรา critical ของการโจมตีนี้เพิ่มขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าตัวละครที่โดนเผาไหม้อยู่และเราใส่สกิลนี้เข้าไปจะทำให้อัตรา critical ของเราแรงมากขึ้นนะครับผมประมาณนี้ต่อไปก็ผมก็เป็นน้องเนซึโกะละกันนะครับผมนี่เลยนะจ๊ะตัวละครตัวนี้น่ารักมากๆเลยสกิลที่หนึ่งนะครับผมเริ่มมาแล้วปล่อยใช้ได้เลยนะครับผม cooldown สี่ turn ด้วยกันสร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยห้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับศัตรูด้านเดียวนะครับผมก็เป็นแบบว่าแนวตั้งนะครับผมแนวตั้งนะครับผมแนวเดียวนะโดยมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมที่จะเพิ่มเลือดไหลให้กับเป้าหมายนะครับผมเป็นเวลาสอง turn ซึ่งเลือดไหลอันนี้นะครับผมก็จะทำให้เป้าหมายนะครับผมโดน damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี ของตัวเองสอง turn เป็น debuff อีก debuff ที่โอเคเหมือนกันนะต่อไปผม skill ตัวของน้องเขาผมเพิ่มพลังโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม เอช พี ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อไป skill ที่สามครับผมจะปล่อยรอบที่สองของเริ่ม turn ตัวละครน้องเขานะผม cooldown สี่ turn สร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมให้กับศัตรูแนวหน้าและแถวกลางของศัตรูนะครับโดยมีโอกาส สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะผมที่จะ stun เป้าหมายได้ด้วยนะครับผมและ stun นะผมสามารถ stun ได้สอง turn หากเป้าหมายอยู่ในสถานะเลือดออกนะครับผมหรือเลือดไหลอะไรโอกาส stun จะเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับโอ้โหเท่ากับว่าโอกาสในการติดนะครับผมก็อยู่ประมาณสัก สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะทุกคนนะถือว่าเยอะเหมือนกันนะครับผมในการ stun นะครับก็ถือว่าได้ใช้อยู่นะครับผมมี ซี ซี ปั่นป่วนอยู่เนาะตัวละครที่สามผมตัวต่อไปนะครับผมหน้ากากของเรานะครับผม skill ที่หนึ่งครับผมเริ่มเกมมาใช้ได้เลย cooldown สี่ turn เหมือนกันสร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรูตัวเดียวนะครับผมและมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะ stun เป้าหมายเป็นเวลาหนึ่ง turn ด้วยกันโอ้เริ่มมาก็มี stun เลยเหรอถือว่าโอเคเลยต่อไปครับผม skill ติดตัวของเขานะครับพลังชีวิตเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ การโจมตีเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ skill ที่สามของเขานะครับผมปล่อยรอบที่สอง cooldown เป็นเวลาสี่ turn สร้างความเสียหาย สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับแนวรบด้านเดียวนะครับผมโดยมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะลดผลการรักษาของเป้าหมายและความเร็วของเป้าหมายได้เป็นเวลาทั้งหมดสอง turn ด้วยกันซึ่งเขาก็จะมีบอกมาเลยนะครับว่าลดรักษา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลดความเร็ว สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมมันก็จะมีบอกหมดเลยเนาะซึ่งตัวละครตัวนี้ก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ปั่นป่วนได้เหมือนกันนะครับผมเพราะว่าทำให้ฝ่ายตรงข้ามตัดฮิวได้นะครับผมใครที่รู้สึกว่ามีตัวอื่นฮิวแรงๆนะครับผมก็ตัวละครนี้ไปแก้ทางได้เหมือนกันนะฮะเออตัวละครที่สี่นะครับผม มาโคโมะนะครับผมตัวละครตัวนี้นะครับมาดูที่ skill แรกกันเลยปล่อยรอบที่หนึ่ง cooldown สี่ turn นะฮะสร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรูที่อยู่แถวหน้านะครับผมและแถวกลางของศัตรูโดยมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะเพิ่ม เลือดออกให้กับเป้าหมายเป็นเวลาสอง turn นะครับซึ่งเลือดออกก็จะเป็นการที่ต่อ damage เป้าหมายนั่นแหละครับทุกคนต่อไป skill ติดตัวของตัวละครน้องเขานะครับก็จะเป็นการที่เพิ่มพลังโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ และเพิ่ม เอช พี ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อไปครับผม skill ที่สามปล่อยรอบที่สอง cooldown สี่ turn เหมือนกันนะครับสร้างความเสียหาย สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับแนวหน้าเดี่ยวนะครับผมหากเป้าหมายอยู่ในสถานะเชิงลบอยู่ความเสียหายต่อเป้าหมายจะเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับความเสียหายเชิงลบอันนี้น่าจะเป็นแบบว่าพวกติด debuff หรือเปล่านะครับผมอันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับน่าจะเป็นการ debuff นะถ้ายิ่งมี debuff น่าจะทำให้ damage ตัวนี้แรงขึ้นนะครับผมดูจากทรงแล้วนะฮะถือว่าเอาไว้ตี boost damage ได้เหมือนกันนะครับผมตัวละครมาโคโมะเนาะต่อไปครับผมตัวละครที่เท่าไหร่แล้ววะเนี่ยมาตัวละครชุดเหลืองของเราสุดหล่อเท่นะครับเซนอิสึนะครับผมเริ่มที่ skill ที่หนึ่งนะครับปล่อยรอบที่หนึ่ง cooldown สี่ turn นะ สร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมให้กับศัตรูตัวเดียวที่อยู่ข้างหน้านะครับผมมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะเพิ่มช็อตให้กับเป้าหมายนะครับผมและรวมถึงจะเป็นการที่เพิ่มเลือดให้กับตัวเองของ damage ที่เราทำได้นะครับผมก็เหมือนจะเป็นการตีดูดเลือดได้ด้วยนะครับรวมถึงก็จะมีไฟช็อตให้กับเป้าหมายด้วยซึ่งไฟช็อตอันนี้ก็จะเหมือนกับเลือดออกเลยนะครับก็คือการที่สูญเสีย เอช พี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนี่เลยนะครับผมทุกๆรอบเนาะโอเคต่อไปครับผม skill ที่สอง skill ตัวนะครับเพิ่มพลังโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม เอช พี ห้าเปอร์เซ็นต์ skill ที่สามนะครับปล่อยรอบที่สอง cooldown สี่ turn สร้างความเสียหายนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มการต้านทานการควบคุมของตัวเอง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสองรอบด้วยนะครับผมและรวมถึง skill นี้นะครับจะแรงขึ้นถ้าโจมตีใส่ตัวละครที่ติดสถานะช็อตอยู่ด้วยนะครับผม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับถือว่าตัวละครตัวนี้ก็จะมีการ ซี ซี ให้กับตัวเองได้ด้วยแล้วก็ทำ damage boost ได้ด้วยเหมือนกันนั่นเองนะครับตัวละครต่อไปนะผมหน้ากากหมูของเรานะฮะอินุสุเกะนั่นเองนะจ๊ะเริ่มที่ skill แรกกันเลยครับผมสร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ให้กับแถวหน้านะครับผมโดยมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเพิ่มโอสถานะโยยูให้กับเป้าหมายเป็นเวลาสอง turn ด้วยกัน ซึ่งสถานะโยยูก็จะเป็นการที่บังคับโจมตีธรรมดานะครับผมใส่ตัวละครของเรานั่นเองนะครับผมแค่นั้นเลยถือว่าดีไหมดีนะทำให้เป้าหมายใช้ skill ไม่ได้นะ ต่อไปครับผม skill ที่สอง เพิ่ม เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์ การป้องกันเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ skill ที่สามครับสร้างความเสียหาย สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับแนวหน้าเดี่ยวและเพิ่มความต้านทานความเสียหายตัวเอง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นานสาม turn ซึ่งการต้านทานนี้น่าจะเป็นการที่ทำให้ตัวเองนะผมโดน debuff ได้ยากขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ รวมถึงนะครับลดความเสียหายของตัวเองนะครับผม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับโคตรดีผมบอกเลยว่าแจ่มมากๆเลยนะครับนี่เลยนะครับมีลดความเสียหายตัวเองได้รับด้วยนะครับเป็นแทงที่โอเคเลยสามารถทนไม้ทนมือได้เหมือนกัน ตัวละครเกือบรองสุดท้ายแล้วนะครับผมตัวละครตัวนี้เนาะเอ็นมุนะครับผมเริ่มที่ skill แรกกันเลยละกันนะฮะสร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ให้กับแนวรบด้านเดี่ยวโดยมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะลดผลการรักษาของเป้าหมายลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนานสอง turn ด้วยอืมโอเคเลยนะอันนี้ถือว่าโอเคเลยแต่มันมันดีไม่สุดคือมันน่าตัดฮิวไปเลยนะครับผมไม่น่าจะมาแบบว่าลดฮิวอย่างนี้ไม่น่าโอเคเท่าไหร่ต่อไปผม skill ที่สองเพิ่มโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ อัตราคีเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ skill ที่สามครับสร้างความเสียหาย สามร้อยหกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ให้กับแนวหน้าเดี่ยวและหยุดหนึ่ง turn หลังการใช้ซึ่งอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าทำให้เป้าหมายเนี่ยขยับไม่ได้หนึ่ง turn เลยหรือเปล่าเออหรือว่าตัวเองขยับไม่ได้อันนี้ผมยังไม่แน่ใจเหมือนกันยังไม่ได้ไปใช้งานจริงนะครับผมแต่น่าจะทำให้เป้าหมายขยับไม่ได้แหละซึ่งถามว่าดีไหมโอเคเลยครับผม skill นี้ถือว่าโอเคเลยนะครับยิ่งเราอัปเกรดด้วยนะครับผม skill นี้นะผมบอกเลยว่าจะแรงขึ้นมากๆเลยนะครับผมในการอัปเกรดนะ skill นี้ตัวละครตัวนี้น่าจะแรงพอสมควรนะครับน่าจะเป็น damage ที่เวอร์เหมือนกันนะต่อไปผมตัวละครสุดท้ายกันแล้วนะครับผมมาถึงจนได้นะฮะลุยนะครับผมสร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะเพิ่มสถานะเลือดออกให้กับเป้าหมายนะครับผม skill ที่สองนะครับเพิ่มพลังโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเลือด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม skill ที่สามนะครับ สร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรู สาม ตัวแบบสุ่มนะครับผม โดยมีโอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะเพิ่มสถานะ ผมขอเรียกสถานะนี้ว่าเป็นสถานะผนึกละกันนะครับผมผนึกนะฮะ ซึ่งสถานะผนึกอันนี้นะครับผมจะทำให้เป้าหมายนะผมไม่สามารถขยับได้เลยนะทุกคนนะ จนกว่าจะโดนโจมตี สาม ครั้งก่อนถึงสามารถขยับได้ละกันนะครับผม skill นี้ถือว่าโอเคไหมถือว่าโอเคอยู่นะ ก็ไม่ได้แย่นะครับผม แต่ถ้าตัวละครเราเนี่ยถึง turn มากกว่านะครับผมโจมตีไปรัวๆเนี่ยจะทำให้เป้าหมายหลุด turn เร็วนะครับผมจะทำให้ debuff นี้ไม่ค่อยมีผล เลยทำให้ stun ซี ซี อื่นๆน่าจะมีประโยชน์มากกว่าเนาะโอเคแต่ตัวละครตัวนี้น่าสนใจอยู่ครับผม damage ก็ถือว่าโอเคอยู่นะโอเค ซึ่งคลิปแรกนะผมในการแปล skill นี่ผมก็พยายามพูดให้เร็วที่สุดแล้วนะครับผมกระชับที่สุดแล้วแต่คลิปน่าจะนานอยู่แล้วแหละ ซึ่งเดี๋ยวคลิปหน้านะผมน่าจะมารีวิวแปล skill ตัวละคร R แล้วก็ เอส เอส อาร์ กันต่อละกันนะครับผม และเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าขอบคุณที่เข้ามารับชมจนจบด้วยละกันนะผมและเจอกันบ๊ายบายครับ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.